สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งค่ะ คำนี้เป็นคำจริง คือว่าถ้าผู้ใดปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักร ผู้นั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐ พระคัมภีร์ที่ยกมานี้สะท้อนภาพความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นในยุคนั้น อาจารย์เปาโลย้ำกับทิโมธีว่าใครก็ตามที่ปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักรก็เป็นผู้ที่ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐ เราคิดว่าต่างจากยุคนี้หรือไม่ ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เราทราบกันดีว่าคริสตจักรถูกข่มเหงอย่างหนักจากบรรดาผู้ทรงอำนาจในการปกครองบ้านเมือง และจากบรรดาคนที่ไม่ยอมรับพระเจ้า ใครก็ตามที่รับใช้ในหน้าที่ปกครองดูแลคริสตจักร ย่อมต้องเผชิญกับความทุกข์ยากจากการถูกข่มเหงแน่นอน อาจารย์เปาโลจึงมีมุมมองว่าใครที่ปรารถนาจะทำหน้าที่ปกครองดูแลคริสตจักร ซึ่งหมายถึงศิษยาภิบาลในปัจจุบันนั้น ย่อมเป็นผู้ที่เล็งเห็นว่าการงานที่ได้รับใช้พระเจ้านั้นเป็นการงานที่ประเสริฐ จึงยอมรับใช้เพื่อดูแลคริสตจักรของพระเจ้า ขอให้เราใคร่ครวญพระคัมภีร์ข้อนี้โดยคำนึงถึงบริบทสังคมในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยว่า มีความไม่เหมือนกับปัจจุบันอย่างไร โดยเฉพาะในประเทศไทย ปัจจุบันเรามีอิสระในการเลือกนับถือศาสนา และแทบไม่ปรากฏเรื่องของการข่มเหงคริสตจักรจากบรรดาผู้ปกครองบ้านเมือง เช่นในยุคที่ทิโมธีเป็นผู้ปกครองคริสตจักรเลย แต่ความเห็นและมุมมองของเราแต่ละคนต่อบรรดาผู้ที่ทำหน้าที่ปกครองคริสตจักรไม่ต่างจากที่อาจารย์เปาโลมองใช่หรือไม่ โดยเฉพาะบรรดาศิษยาภิบาลที่รับใช้พระเจ้า ดูแลคริสตจักรที่อาจจะด้อยโอกาสห่างไกลความเจริญ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีจิตใจที่ปรารถนาการงานที่ประเสริฐ ด้วยการทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อรักษาความเชื่อของบรรดาสมาชิกของตน ร่วมทุกข์ร่วมสุขในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าอย่างเต็มใจ ข้าพเจ้ามีความเห็นส่วนตัวที่ชื่นชมบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าที่สละตนเอง รับใช้ดูแล และเลี้ยงดูความเชื่อของคริสเตียนทุกคนด้วยใจปรารถนากิจการที่ประเสริฐของพระเจ้าตลอดมา โดยเฉพาะศิษยาภิบาลที่ทิ้งความสุขสบายของตนไปรับใช้ในทุกที่ที่มีคนต้องการรู้จักพระเจ้า ขอพระเจ้าอำนวยพระพรแด่ศิษยาภิบาลทุกท่านที่ปรารถนาการงานที่ประเสริฐทั้งหลายสืบไปเป็นนิจ อาเมน